กินกบตัวนั้นซะ ตอนจบ บทเรียนที่ 20 สร้างสำนึกแห่งความเร่งด่วน นโปเลียนฮิลบอกว่า อย่ารอเพราะโอกาสที่เหมาะสมที่สุดไม่มีอยู่จริง แค่เราเริ่มต้นจากจุดที่ยืนอยู่ และลงมือทำด้วยเครื่องมือที่เรามี แล้วคุณจะได้พบเครื่องมือที่ดีกว่าในระหว่างทาง ดังนั้นคนที่ประสบความสำเร็จสูงจะมุ่งเน้นที่การลงมือทำ และจะทำงานที่สำคัญให้เสร็จเสมอ คนสำเร็จจะคิด วางแผน และจัดลำดับความสำคัญของงาน จากนั้นจะลงมือทำอย่างรวดเร็ว ในขณะที่คนส่วนใหญ่ปล่อยให้เวลาผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ เมื่อคุณทำงานอย่างจดจ่อและต่อเนื่อง คุณจะเข้าสู่ภาวะลื่นไหล เมื่อคุณอยู่ในภาวะลื่นไหล คุณจะทำงานและได้ผลลัพธ์ออกมาอย่างน่ามหัศจรรย์ ความคิด อารมณ์ ความรู้สึกของคุณจะเบิกบาน ปลอดโปร่ง และมีความสุข เต็มไปด้วยพลัง คุณจะมีสมาธิดีขึ้น และมีการตัดสินใจที่แม่นยำอย่างต่อเนื่อง คุณจะมองเห็นโอกาสในสิ่งที่คนอื่นมองข้าม อีกวิธีหนึ่งที่จะกระตุ้นภาวะลื่นไหลให้เกิดขึ้นก็คือ การสร้างสำนึกแห่งความเร่งด่วน มันจะเป็นแรงผลักดันจากภายใน คุณจะต้องแข่งกับตัวเอง ถ้าคุณมีสำนึกแห่งความเร่งด่วน คุณจะมีแนวโน้มที่จะลงมือทำทันที แล้วมันจะทำให้คุณจดจ่อ แล้วได้ผลลัพธ์ตามเป้าหมาย เมื่อคุณลงมือทำอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ไปถึงเป้าหมาย นั่นคือคุณได้กระตุ้นให้เกิดแรงเหวี่ยง มันจะทำให้คุณเอาชนะความเฉื่อยชา และเมื่อคุณได้เริ่มลงมือทำ และทำต่อไปเรื่อยๆ มันจะทำให้พลังในตัวคุณพุ่งสูงขึ้น คุณจะทำงานเสร็จเร็วมากขึ้น และมีประสิทธิภาพมากขึ้น และสุดท้าย คุณจะรู้สึกว่าตัวเองเก่งด้วย การที่คุณมีสำนึกแห่งความเร่งด่วน จะผลักคุณเข้าสู่ทางลัดในหน้าที่โดยอัตโนมัติ ยิ่งคุณทำงานเสร็จเร็วเท่าไหร่ คุณจะยิ่งรู้สึกดีกับตัวเอง ภูมิใจในตัวเอง และนับถือตัวเองมากขึ้น และจะทำให้คุณสามารถควบคุมชีวิตของตัวเองได้ และอีกหนึ่งวิธีที่เรียบง่ายและทรงพลังที่สุดในการกระตุ้นตัวเองคือการพูดกับตัวเองซ้ำๆ คือคำว่าทำเดี๋ยวนี้ ทำเดี๋ยวนี้ ทำเดี๋ยวนี้ และเมื่อรู้สึกว่าตัวเองวอกแวก ต้องพูดกับตัวเองซ้ำๆว่ากลับไปทำงาน กลับไปทำงาน ถ้าคุณสั่งสมชื่อเสียงให้ตัวเอง มีชื่อเสียงในการทำงานสำคัญๆเสร็จเร็วและยอดเยี่ยม ถ้าคุณทำได้ คุณจะกลายเป็นคนที่น่ายกย่องมากที่สุดในอาชีพของคุณเลย เวิร์กช็อปที่ 20 จงตั้งใจอย่างแน่วแน่ที่จะสร้างสำนึกแห่งความเร่งด่วนในทุกๆสิ่งที่คุณทำ เลือกงานที่คุณมักจะผัดวันประกันพรุ่งและตัดสินใจว่าจะสร้างนิสัยใหม่ให้ทำงานดังกล่าวเสร็จอย่างรวดเร็ว เมื่อคุณมองเห็นโอกาสหรือปัญหาใดๆก็ตาม อย่ารีรอให้คุณลงมือทำและจัดการกับมันทันที บทเรียนสุดท้าย บทเรียนที่ 21 แน่วแน่กับงานทุกอย่างที่ทำ จงเรียนรู้ผ่านการฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง และพุ่งเป้าหมายไปยังจุดที่ต้องการ เราสามารถสรุปแผนงาน จัดลำดับความสำคัญ และจัดระบบทั้งหลาย เหลือแค่ประโยคเดียวก็คือ กินกบตัวนั้นซะ ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เกิดจากการมุมานะและใช้เวลา ดังนั้นคุณต้องใช้ความสามารถเลือกงานที่สำคัญออกมา แล้วลงมือทำอย่างมุ่งมั่น ตั้งใจจนเสร็จ เป็นกุญแจสำคัญที่จะทำให้คุณทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อลงมือทำแล้ว จงทำต่อไปเรื่อยๆ อย่าวอกแวก คุณต้องการกระตุ้นตัวเอง ด้วยการพูดเตือนตัวเองซ้ำๆว่า กลับไปทำงาน การทำงานอย่างจดจ่อโดยไม่ลดละ มันจะทำให้คุณลดเวลาในการทำงานนั้นลงถึง 50% เลยทีเดียว และนิสัยที่ทำทำหยุดหยุดก็จะยืดระยะเวลาในการทำงานออกไปถึง 500% เมื่อเทียบกับเวลาที่ควรจะใช้จริง และเมื่อคุณกลับไปทำงาน คุณต้องเริ่มต้นใหม่ ปรับตัว ย้อนกลับไปที่งานที่ค้างอยู่ ต้องคิดย้อนไปว่า ถึงตรงไหนแล้ว และหยุดทำไปเมื่อไหร่ มีอะไรที่ต้องทำบ้าง คุณจะต้องเอาชนะความเฉื่อยชา และต้องใช้เวลาอีกพักใหญ่ กว่าจะเริ่มกลับมาทำงานได้ แต่ถ้าคุณตั้งใจ โดยไม่หยุดพัก มันจะเป็นการสร้างพลัง ความกระตือรือร้น และแรงจูงใจขึ้นมา มันจะทำให้คุณทำงานได้มากขึ้น ดีขึ้น และเร็วขึ้นด้วย จงอย่าลืมว่า การทำงานอื่นที่ไม่สำคัญ มันจะทำให้คุณใช้เวลาไปโดยเปล่าประโยชน์ แต่ถ้าคุณสร้างวินัยให้ตัวเอง ทำงานสำคัญอย่างต่อเนื่อง มันจะทำให้คุณทำงานจนสำเร็จได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งการมีวินัยในตัวเอง คือความสามารถในการบังคับตัวเอง ให้ทำในสิ่งที่ควรทำ ในเวลาที่ควรทำ ไม่ว่าคุณจะอยากทำมันหรือไม่ก็ตาม เพราะความสำเร็จ ไม่ว่าด้านใดก็ตาม ต้องอาศัยการฝึกฝน การมีวินัย และการควบคุมตัวเอง จึงจะสร้างนิสัยพื้นฐานของความสำเร็จได้ การทำงานที่สำคัญจนสำเร็จ มันเป็นบททดสอบความเข้มแข็ง ความตั้งใจจริง และความแน่วแน่ของคุณ ยิ่งคุณมีวินัยมากเท่าไหร่ คุณจะยิ่งนับถือตัวเอง และมันจะทำให้คุณฝึกตัวเองต่อไป คุณจะรู้สึกเก่งขึ้น มั่นใจมากขึ้น และมีความสุขมากขึ้นด้วย สุดท้าย ไม่ว่าคุณจะมีเป้าหมายใดก็ตาม คุณจะทำมันสำเร็จได้ ควบคุมชีวิตตัวเองได้ โดยการระบุงานสำคัญออกมา จากนั้นก็กินกบตัวนั้นซะ เวิร์กช็อปที่ 21 จงลงมือทำ เลือกงานหรือโครงการที่สำคัญที่สุดที่คุณสามารถทำให้เสร็จได้ แล้วลงมือทำทันที เมื่อคุณลงมือทำงานที่สำคัญที่สุดแล้ว จงฝึกให้ตัวเองเพียรพยายามต่อไปอย่างไม่วอกแวก อยู่ในลู่จนกว่างานนั้นจะเสร็จสมบูรณ์ และนี่คือหนังสือกินกบตัวนั้นซะของ Brian Tracy ผู้สร้างหวังว่าคุณจะได้รับประโยชน์และความรู้จากหนังสือเล่มนี้ไม่มากก็น้อย แล้วพบกันใหม่ในหนังสือเล่มถัดไป ขอบคุณที่กดติดตาม แล้วเจอกันใหม่ ขอบคุณค่ะ